เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม GUY XD TH นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจะเล่น Warz ของ Reflection ของพี่กาลินนะฮะซึ่งมันก็เจอปัญหาอยู่ประมาณสักพักหนึ่งจน ผมไปเจอวิธีแก้มานะครับ ก็คือสำหรับ Windows 10 นะฮะที่ใครขึ้นแบบเนี้ย ผมพยายามอยู่ประมาณวัน2วันนะก็ไปเจอวิธีแก้มาแล้วนะฮะ ง่ายๆเลยฮะมาที่ Windows ครับ ไปที่ตั้งค่าครับ มาที่เวลาและภาษาครับผม แล้วก็คลิกมาตรงที่ภาษาครับ การตั้งค่าภาษาในการจัดการระบบครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะฮะ แค่นั้นฮะ กดตกลงแล้วมันก็จะ refresh เครื่องฮะ พอทำการรีเครื่องเสร็จแล้วเราก็ทำการกดเข้า launcher ใหม่นะครับ ผมก็ได้ทำการสามารถเล่นได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานเองฮะ กดเข้าประมาณ2รอบฮะ รอบที่2จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างให้ใส่รหัสผ่านเลยฮะ ขอให้สนุกกับการเล่น Warz ด้วยครับ ขอบคุณครับ